เอาแล้ว
เอาไปเลยอัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลากไป
เอาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วมาอีกนิดนึงลูกมาอีกนิดนึง
อีกหน่อย ไป
เก่งครับเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ไป ไป
โอ้โหกระดึบกระดึบมาแล้วเอาเก่งจังเลย
มับ มับ
ว้าว อีกนิดนึง
เอาคว้าผิดอีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ไม่เอามา
โอ๊ยโอ๊ยมันไหลมันไหล ไหลหนีเว้ย
แล้วก็วางใส่ปากกันนะ
งับงับ เคี้ยวเลย
อ๋ออ๋อ
แม่ขอเนาะขอนะครับ
ขอลูกขอ
ขอนะครับเอาไปหาพ่อไปหาพ่อ
เอามาเล่นมีออกมา
เอาพ่อพ่อไปกันเอานู่นเนี่ยนู่นอยู่ที่พ่อนู่นลูกอยู่ที่พ่อ
มีอ๋ออยู่เนี่ย
เหมือนลูกหมา เหมือนเอาของให้สมัย
ล่อ
เอาไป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 แล้วโอ้เก่งไหมเก่งไหม เก่งจังเลย เก่งจังเลยกระดึบมาแล้วกระดึบมา
ไปซื้อตัวต่อนะ ที่เป็นแผ่นต่อนะ
มาเร็วครับมาเร็วเร็วนี่แม่อยู่นี่ไง อ้าวจะไปไหนแล้ว
หลายหกแล้ว